สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุยกันเรื่องของน้องธันนะครับนิจรีเป็นเอกธนศักดิ์ซึ่งเป็นนักเรียนไทยเนี่ยนะฮะ อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับแล้วก็ปรากฏว่าช่วงเวลาซัมเมอร์ก็ไปเรียนภาษาที่สิงคโปร์ครอบครัวอยู่จังหวัดตรัง ปรากฏว่าไปเกิดเหตุขึ้นที่นั่นเนี่ยนะฮะน้องธันไปยืนรอรถไฟฟ้าที่สิงคโปร์ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ตกลงไปในราง แล้วก็ถูกรถไฟฟ้าเนี่ย ทับขา ที่สุดเนี่ยทำให้ต้องตัดขาทั้งสองข้างนะครับเธออายุแค่ 14 ปี เหตุเกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาก่อนสงกรานต์ วันนี้จะพูดคุยกับน้องธันนะฮะซึ่งขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่สิงคโปร์รวมถึงครอบครัวที่มานั่งอยู่กับผมเนี่ยนะฮะ คุณพ่อกิตธเนศเป็นเอกธนศักดิ์ครับสวัสดีครับคุณพ่อฮะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่สาวนะฮะคุณปันระวีเป็นเอกธนศักดิ์นะฮะสวัสดีครับ ก็มานั่งอยู่กันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนจะคุยกันเนี่ยนะฮะเพิ่งกลับจากไปเยี่ยมมาคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่โน่น
ครับ คุณแม่กลับมาแล้วคุณป้าอยู่
อ๋อคุณแม่กลับมาแล้วคุณป้าอยู่ที่โน่นนะฮะ น้องธันซึ่งต้องถูกตัดขาทั้งสองข้างถามตรงนี้ก่อนน้องเวิร์กก็แล้วกัน
ค่ะ
ตัดยังไงฮะ
คือข้างหนึ่งอะค่ะจะอยู่ข้างซ้ายจะอยู่ใต้เข่า
ข้างซ้ายตัดใต้เข่า
ค่ะแล้วก็ข้างขวาเหนือเข่านิดนึง
เหนือเข่า
ใช่ค่ะ
เขาไหวไหมเขารับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหวไหม
อ๋อคือเขากำลังใจแบบเต็มที่มากเต็มร้อยมากค่ะเพราะว่าคือน้องธันเนี่ยเป็นเด็กที่ถือว่าเข้มแข็งคนหนึ่งเลย
ครับ
เขา เข้าใจโลกความเป็นจริงว่ามันสูญเสียไปแล้วอะค่ะแล้ว ก็ยังมีกำลังใจที่จะเดินดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะ
ครับ เป็นผมคงบ้าไปแล้ว
ใช่
ถูกตัดขาสองข้างจู่ๆและอายุแค่ 14นะฮะ
ค่ะ คือเขาก็เข้าใจว่าความเป็นจริงเป็นยังไงอะค่ะแล้วก็คือก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่ให้กำลังใจเขารวมถึงครอบครัวเขา
ครับ
เป็นเด็กที่ ถือว่าเป็นฮีโร่ของหลายๆคนนะคะ ที่ได้ข่าววันนี้ค่ะ
ครับ ก็คือสู้
ใช่
ยอมรับกับสภาพที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีชีวิตต่อไป
ค่ะ
ไม่เห็นว่าตัดขาก็ไม่เป็นอุปสรรค
ค่ะ
ที่จะมีชีวิตต่อไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมจะไปคุยกับน้องธันนะฮะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับน้องธันสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงฮะสู้ไหมครับเนี่ย
สู้ค่ะ
สู้นะฮะ อ้าวน้องธันถ้าจะให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงฮะ
ก็ได้ค่ะ ก็
เป็นยังไงฮะ
ตั้งแต่วันเสาร์ตอนเย็นก็นอนตั้งแต่หัวค่ำ
ครับ
ประมาณ2 ทุ่มแล้วก็ตื่นตอนเช้าเพราะว่านัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปเที่ยวสุดสัปดาห์เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะต้องกลับบ้านแล้ว
ครับ ครับ
ก็นัดกับเพื่อนไว้แล้วก็เสร็จนี้พอเช้าวันอาทิตย์ก็ ตื่นตั้งแต่7 โมงก็นั่งรอเพื่อนเพราะว่านัดเพื่อนตอนเที่ยงตี 12
ครับ
ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็กินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ รอเพื่อนนั่งเล่นคอมก็เปิดดูเว็บไซต์ดูหนังไปเรื่อยๆจนถึงประมาณตี
ครับ
10 20ตี
อืม
10 45
ครับ
เพราะว่าระยะทางระหว่างบ้านไปจนถึง รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ15 นาทีเพราะว่าทันต้องเดินไปแล้วก็พอทันเดินไปถึงก็
ครับ ครับ
เช็คบัตรอะไรเรียบร้อยก็รอรถไฟแล้วรถไฟมันมาช้ามากเลยแล้วทันอ่ะ รอยืนรอเป็นคนแรกเพราะว่าช่วงนั้นยังไม่มีคน
ครับ ครับ
แต่พอสักพักเนี่ยแบบคนก็แบบมาจากไหนก็ไม่รู้แบบเยอะมากๆแล้วแบบคนก็เบียดเสียดกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เสร็จทีนี้ก็พอ
ครับ
นึกได้ทีก็อ๋ออยู่ใต้รถไฟแล้ว
ครับ
ก็
ลงไปได้ยังไงฮะวันพอลองนึกภาพดูเหตุการณ์แต่ว่ายืนยันไม่ได้เป็นลมอะไรใช่ไหมฮะ
พอ ก็ไม่ได้เป็นลมไม่ได้มีอาการเวียนหัว
อืม
ค่ะ เพราะว่ามันไม่เคยไม่ค่อยป่วยเป็นคนเป็นเด็กแข็งแรงมาตั้งนานแล้วไม่ในรอบ10
ฮะ
ปีไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยอะค่ะ
ครับน้องธันเห็นก็แน่นอนรถไฟฟ้าก็เหมือนกันทั่วโลกก็คือมันจะมีเส้นเหลืองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ยืนหลังเส้นเหลืองแต่ยืนเป็นคนแรก
เส้นเหลืองแล้วก็จะมีอีกช่องอีกทางอีกสักหน่อยนึงแล้วก็เป็นจุดที่รถไฟฟ้าเข้าเขาจะห้ามเราเข้าไปยืนล้ำเส้นเหลืองเข้าไป
ใช่แล้วตรง
น้องธันยืนอยู่จุดไหนยังไง
ก็ทันยืนหลังเส้นเหลืองแล้วตรงที่ทันยืนเนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงเดินตรวจอยู่ตลอดเวลาทันจำได้ทัน
ครับ
ไปเรียนตอนไปเรียนก็ขึ้นตรงจุดนั้นแหละจุดเดียวกัน
อ่า ฮะ แล้วปรากฏว่าตอนนั้นคนมันเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่คนมันเยอะมากไม่รู้มาจากไหนแบบเบียดเสียดกันเต็มไปหมดเลย
ครับ แล้วยังไงฮะพอเบียดเสียดกันพอรถไฟฟ้ากำลังจะเข้ามา
ใช่ค่ะ
น้องธันก็ยืนอยู่หลังเส้นเหลืองแต่คนก็เยอะเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนาทีนั้นจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ มันแบบเหมือนมีอะไรดูดไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
รู้สึกมีอะไรดูดลงไปตอนนั้นรถไฟฟ้าวิ่งเข้ามา
ใช่รถไฟฟ้ากำลังเพิ่งเข้ามา แต่ตอนแรกมันยังไม่มามันมาช้ามากเลย
น้องธัน ฮะ
ใช่
แล้วพอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งปุ๊บเป็นยังไงฮะ
รู้สึกตัวอีกทีก็รู้สึกแบบร้อนหน้ามากแล้วแบบข้างหลังก็เจ็บเพราะว่ามันจะเป็นก้อนหินแล้วก็พอนึกได้อีกทีเอ้าทำไมตัวเองขาขาดแล้วแบบก็รู้สึกเสียใจนิดนึงแล้วก็แบบก็รีบดึงขาตัวเองออกมาเพราะว่าดูจากล้อแล้วมันยังอยู่ที่ล้อยังอยู่แบบยังอยู่ระหว่างล้อค่ะก็รีบดึงออกมาก่อนกลัวรถไฟมันจะเลื่อนอีกล้อหนึ่ง
ฮะ คือตอนนั้นเนี่ยมองเห็นขาตัวเองถูกตัดถูกทับ
ใช่มันเละแล้ว
แต่ตอนนั้นมีสติ
ใช่ก็ยังมีสติ
มองเห็นเลยว่าขาเนี่ย พูดง่ายๆคือล่องแร่งอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่มันล่องแร่งแต่มันไม่ได้ขาดออกจากเข่าหรือว่าอะไรแต่ว่ามันยังล่องแร่งแต่ตรงเท้าตรงนิ้วเท้าอะค่ะมันยังคงอยู่ในสภาพเดิม
ฮะ ฮะ ก็คือ
มันขาดแค่ตรงระหว่าง ตรงน่อง
ระหว่างช่วงน่องเนี่ยเห็นเลยว่ามัน เละอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่มันเลือดเต็มไปด้วยเลือดมาเลย
แล้วเราก็ยังโอ้โหตอนนั้นก็ยังรู้สึกตัว
รู้สึกตัว
ทั้งสองข้างไหมน้องธันนะ
ใช่ทั้งสองข้างเลย
ทั้งสองข้างแล้วน้องธันทำไงตอนนั้นพอเห็นปุ๊บ
ค่ะ
แล้วยังยกออกมาด้วยเหรอฮะ
พอเห็น ใช่ค่ะรีบยกขาตัวเองออกมาเพราะว่ากลัวว่ารถไฟมันจะเลื่อนอีก แล้วก็พอยกขาตัวเองออกมาแล้วทันก็
คือตอนนั้นตัวน้องธันคงจะอยู่ในช่วงที่อยู่ด้านนอกถูกไหมฮะ
ใช่อยู่ข้าง
อยู่ข้างๆที่เป็นช่องที่ไม่ใช่ไอ้ตรงรางรถใช่ไหมฮะ
ข้างราง ไม่ใช่ตรงรางรถแต่อยู่ข้าง
คือตัวเนี่ยอยู่ข้างนอกแต่ขาเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นแล้วว่ามันทับขาดแล้ว
ๆใช่ทันก็
มันทับเละแล้ว
ดึงออกมาก่อน
แล้วก็ยังโอ้โหตอนนั้นยังยกขาออกมาอีกฮะ
รีบยกขาออกมากลัวมันทับอีก
แล้วเป็นยังไงตอนนั้น
ก็พอยกขาตัวเองออกมาก็รีบเลี้ยง ร้องให้คนช่วยก็เรียกร้อง help me help me ทาง ช่องตรงที่แบบก่อนที่เราจะข้ามเข้ารถไฟอะค่ะมันจะมีช่องอยู่นิดนึงที่แบบเขาให้ระวังเวลาข้ามอะค่ะ
ฮะ คือตอนนั้นรถไฟมันก็อยู่บนตัวเราอยู่ข้างบนถูกไหมฮะตัวเราก็อยู่ข้างล่าง
ใช่ ใช่อยู่ใต้ท้องรถไฟ
มันก็มีช่องอยู่นิดเดียว
ใช่มีช่องอยู่นิดเดียวแล้วก็ลองเรียก help me help me เขาก็บอกว่า don't move อาจารย์บอกว่าแบบมันช้าจังเลยอะไรแบบนี้ทันแบบเลือดเต็มไปหมดแล้วทันก็เลยแบบรีบโทรไปหา
ฮะ อืม
guardian เพราะว่าทันแบบเป็นคนแบบจัดแบบว่า ทันจะใส่กระเป๋าสองข้างกระเป๋าข้างหนึ่งจะเป็นโทรศัพท์อีกข้างหนึ่งจะเป็นบัตร Easy Link กับกุญแจบ้านทันก็เลยจำได้ทันก็เลยหยิบโทรศัพท์ของตัวเองโทรมาหา guardian แล้วก็พูดแต่ว่า guardian ที่ทันพักอยู่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาพูดภาษาจีนแล้วทันพูดได้นิดเดียวทันก็เลยแบบก็ไม่รู้จะพูดอะไรทันก็เลยแบบกดวางแล้วก็แบบสงสัยเขาคงโทรไปหา
ครับ ครับ อืม
guardian อีกคนนึงแล้วก็แบบ
อืม
guardian อีกคนนึงพูดอังกฤษได้ทันก็เลยแบบ
ครับ
คุยกับเขาแล้วแบบบอกเขาว่าเนี้ยอยู่ใต้รถไฟเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วแบบเขาก็แบบโทรมาอยู่เรื่อยๆแล้วเสร็จนี้สักพักหนึ่งพี่เจ้าหน้าที่แบบเขาเข้ามาแบบมาช่วยแบบเร็วมากแบบ
อืม อืม
เข้ามา 2-3 คนแล้วแบบแล้วพอช่วยทันพยุงทันแบบใส่ทันในเปลค่ะ
ครับ
เป็นเปลแล้วก็ทันก็แบบนึกได้ก็พูดอย่างแรกเลยว่า I come from Thailand
อืม
แล้วก็แบบเพราะว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่เราต้องบอกเขาก่อนแล้วก็เสร็จนี้ก็เขาก็ลากทันออกไปแล้วเขาก็พาทันขึ้นไปบนเตียง
ครับ อืม
ขึ้นบนเตียงพยาบาลแล้วก็แบบเขาก็ช่วยแบบเร็วมากตอนแรกเขาจะเอาลงลิฟต์แต่ว่าลิฟต์มัน เขาไม่จุเพราะว่าลิฟต์มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม ฮะ
เขาก็เลยแบบลงทางบันไดเลื่อนแทนแล้วก็ส่งเข้ารถ ambulance
อืม ฮะ
แล้วก็ไปจนถึงห้องผ่าตัดแล้วก็พอห้องผ่าตัดเขาก็แบบเขาก็ถามว่าชื่ออะไรอะไรแบบนี้แบบเขาก็ไปสืบประวัติมาแล้วแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะตัดขาแล้วนะฉันก็บอก
อืม ครับ
เพราะว่าทันใส่ออกซิเจนอยู่ทันพูดไม่ได้
อืม
แล้วก็จนมาที่ห้อง ICU พักฟื้น
ครับ ครับแต่เรื่องที่ว่านี้ก็คือครอบครัว family ที่โน่น
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ครอบครัวแรกเนี่ยโทรไปพูดภาษาจีนกลางเป็นส่วนใหญ่ก็พูดก็ไม่รู้เรื่องก็พยายามจะสื่อสารไปถึงอีกคนหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ซึ่งพูดได้เนี่ยและพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะฮะ ช่วงเวลาทั้งหมดนี่เรารู้ตัวตลอด
รู้ตัวค่ะ
น้องธันรู้ตัวตลอด
ค่ะ
แล้วยังโทรศัพท์เองด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋ากางเกงขาเดฟ
น้องธันโทษนะฮะขาขาดอยู่ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หยิบโทรศัพท์โทรเองเลย
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่ตอนนั้นเพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็อยู่ใต้ท้องรถไฟคนเดียว
ไอ้ช่วงที่มันเร็วเนี่ยคือช่วงที่เข้ามารับเอาดึงเราขึ้นมาแล้วแต่ช่วงที่อยู่ในรางเนี่ยนานไหมน้องธัน
ช่วงที่อยู่ในรางแบบเหมือนตอนจะโดนทับเหรอคะ
หมายถึงว่าหลังจากทับแล้วที่เรามีสติอะไรที่ว่านี้เนี่ยแล้วโทรศัพท์อะไรไง
อ๋อก็ ไม่ถือกับนานมาก
แล้วโทรศัพท์
ใช่
เองเลยนะฮะ
ค่ะ
นาทีที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าต้องตัดขา
ค่ะ
เขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะคัดเล็กคัดเล็กค่ะ
คัดเล็กคัดเล็กเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
เด็กอายุ14 ปีอย่างน้องเนี่ยคิดยังไง
ก็ไม่คิดยังไงแบบมันเจ็บอ่ะ <laughs> ก็แบบตัดไปก็ได้ยังไงถ้าเก็บไว้มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีก็ตัดไปดีกว่า
แน่นอนตอนนั้นเรามาเรียนซัมเมอร์ช่วงสั้นๆที่ประเทศสิงคโปร์
ค่ะ
คงคิดถึงทางบ้านแน่ๆ
<laughs> ก็คิดถึง
คิดถึงป้า
ก็คิดถึงแต่ว่าโทรคุยกันทุกวันเลยมันก็ไม่ค่อยคิดถึงมากเท่าไหร่
หมายถึงช่วงเหตุการณ์หลังจากที่ ตอนนั้นพ่อก็คงยังไม่รู้แม่ก็ยังไม่รู้พี่สาวก็คงยังไม่รู้
ไม่รู้
เราถูกตัดขาเนี่ย น้องทำยังไงถึงยอมรับสภาพที่เกิดขึ้น แล้วก็ จะใช้ชีวิตต่อไปคือตัดก็ตัดฉันก็ต้องมีชีวิตต่อไปน้องธันทำยังไง
ก็คิดในแง่บวกเพราะว่า ยังไงแบบเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วยังไงแบบมันก็กลับไปแก้ไขไม่ได้ยังไงแบบ มันก็ต้อง ดำเนินชีวิตต่อไปเพราะว่าขามันไม่ได้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในชีวิต
อืม
ถ้าเกิดว่าสมองแตกตายว่าไปอย่างถึงจะเป็นส่วนสำคัญในชีวิตแต่ว่าขายังไงมันก็ยังคงมีสิ่งทดแทนยังไงขาเทียมกับขาปกติของคนทั่วไปมันก็สามารถเดินได้เหมือนกันแล้วก็พอเราตายไปเนี่ยยังไงมันก็
อืม
เผาไปมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี
อืมนะฮะ
ก็คิดในแง่บวกเอาไว้ค่ะ
ตอนนี้นั่งรถเข็นแล้ว
ใช่เพิ่งนั่งรถเข็นวันนี้
นั่งรถเข็นวันนี้วันแรกนะฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างดีขึ้นเยอะ
ใช่เพราะว่าอยู่ในห้องมันน่าเบื่อมากเลย
อยู่ในห้องน่าเบื่อ นี่คนถูกตัดขา ยังจิตใจเข้มแข็งอารมณ์ดีขนาดนี้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อยากไปเจอคุณอาสรยุทธ
เห็นบอกว่าอยากจะคุยกับอามีอะไรเอ่ย
ไม่
ฮะ
คิดถึงชอบ
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นก็ชื่นชม นะฮะไว้มีโอกาสกลับมาไว้กลับมากรุงเทพกลับมาเมืองไทยแล้วมีโอกาสพบกันคุยกันนะฮะ
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับใครต่อใครไหมอ่ะตอนนี้กำลังจะออกอากาศที่เมืองไทยเนี่ยเชิญเลยฮะ
ก็อยากบอกว่า อยากบอกคนอื่นที่ มีสภาพที่ เหมือนทันหรือว่ารุนแรงกว่าทันแต่ว่า ท้อถอยก็อยากให้เขาสู้เข้าไว้เพราะว่า ยังไงก็เราก็ยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป
อืม
ยังไงสิ่งในโลกนี้ก็ยังคงมีสิ่งที่ ทดแทนให้เราไม่จำเป็นที่ต้องเสียใจ
ครับ ครับครับเป็นกำลังใจให้นะแล้วกลับมาเจอกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ่อเลี้ยงไงเนี่ยลูกเข้มแข็งขนาดนี้
<laughs> ก็อาจจะว่าในประเด็นที่หนึ่งก็คือ ลูกทั้งสองคนนี้ก็คือกินนมแม่ แล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว ผมเลี้ยงลูกนี่ผมทำอาหารให้กินเอง
อืม
นะฮะกำหนดให้เขากินเองแล้วก็
อืม
สอนให้เขารู้ว่าการอยู่ในสังคมต้องอยู่ยังไง ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าลูกผมสองคนที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะมัน เข้มแข็งผิดปกติ
เข้มแข็งมาก
ความฝันของน้องธันอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์
ทางรถไฟฟ้าสิงคโปร์มาติดต่อเพื่อจะรับผิดชอบดูแลอะไรยังไงหรือยังคิดว่าจะฟ้องเขาไหม เขาร้องไห้บ้างไหม
น้องธันถูกตัดขาและร้องไห้ เขาพอเขาได้ยินคำแรก ไอ้ที่นั่งอยู่นะเขาก็ ดิ้นขึ้นไปไอ้สาย safety belt เนี่ยกระเด็นออกไปเลยกระเด็นเกือบจะหลุดเลยนะ
พูดภาษาง่ายๆคือคลั่งเลย
คลั่งเลยรู้ไหมคนเราไม่ใช่แข็งแรง
ครับ
ถ้าจิตใจไม่แข็งแรงมันไม่มีประโยชน์มันเรื่องเล็ก
อืม
เรื่องใหญ่สำคัญที่สุด ถ้าเรามีจิตใจเข้มแข็งเรามีสติ นะเราต้องทำให้มากกว่าคนปกติ 3-4 เท่า แล้วเราจะเป็นซูเปอร์สตาร์